ลูกกระนุนเหลือ2 ดอกเลยนะครับเฮ้ยเราเข้าไปเก็บ
เอาดิพี่เอาดิพี่
เดี๋ยวนะผมจะลองเสี่ยง
ไหนอะโยนมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อโอเคนี่คืออุ้ย
ตายไปละ
ตายเหรอ
ฟ้องลงฟ้องฟ้องลงฟ้องลงมาฟ้องฟ้องลงมา
ลง อุตส่าห์ยืนเก็บได้ตั้งนานมันไม่นี่สงสัยดึงแล้วมันเจ็บ
เอาเกาะมาดิเอาเกาะมา
ครับทุกคน
จะไปแล้วใช่ไหม
กินนะ
ล่าหมี
กินอาหารยัง
ยังรอไปกินใกล้ๆกินได้เลยเหรอ
กินเลย อืม
มันคืออะไรเหรอยากันตายเหรอ
อย่าวิ่ง วิ่งไว
ไหวปะล่ะ
ฟ้องตามไม่ทันเลยนะ
พี่เอาแล้วนะ อยู่คนละมุมนะ
ไอพี่อย่าเพิ่งยิงพร้อมกันเดี๋ยวหามุมก่อน
ฟ้องฟ้องมารอข้างล่างเลยฟ้อง
ข้างล่างที่ฟองยืนอยู่ถอยลงไปใช่ปะ
อืมดีไกลเกินไปเดี๋ยวถึงเวลาดีต้องวิ่งตามมายิงอีกถ้าเกิดมันวิ่งตามพี่อ่ะ
อ๋อโอเค งั้นเรามุมเดียวกัน
ถอยถอยไม่ต้องยิงวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไม่ต้องยิง
วิ่งไม่ทันมันพี่
โดนตีตายเหรอ
ใช่ พี่ล่อให้มันหลุดสโคปไปเลยแล้วก็ค่อยมาชุบเอา ว่ามาชุบหน่อย ตรงถังแม่หมีเลย
ไม่ไม่ไม่ พี่ได้รอดละพี่หลุดละ
ให้มันกลับมากินน้ำผึ้งก่อนนะ
กลับไปที่
กลับไปที่เรือเลย
ให้เขากลับไปที่เรือ
ใช่ ไม่ได้ว่ะพี่มันวิ่งเร็วจัดเลยอะ หรือว่าเราต้องทำกับดักหมีอ่ะ
ตอนนั้นเพื่อนพี่เหมือนวิ่งให้มันติดต้นไม้อ่ะ
มันต้องติดบักอะไรก่อนนะ
ติดก้อนหินโขดหินอะไรพวกเนี้ย
อยู่ข้างล่างเธอชั้นหนึ่ง หน้าเรือ
เฮ้ยไม่ทัน โอ้ย ชุบด้วย ไม่ได้วะติดก้อนหินก็ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวไปชุบ ช่างมัน ถ้าไม่มันไม่น่าจะได้ มันอาจจะถูกมันอาจจะเป็นโหมด hard ด้วยไง
อืมมันตบทีเดียวมันจะหมดหลอดเลยไง ถ้าเกิดเราลอง มีอีกวิธีหนึ่งคือ ยิงแล้ววิ่งข้างล่างอ่ะยิงแล้วก็วิ่งให้หลุดอ่ะแล้วลองยิงไปเรื่อยๆอ่ะไม่รู้มันรีหรือเปล่ามีแต่วิธีนั้นที่ต้องลองอ่ะ ลองวิธีนั้นดูก็ได้
แต่ลูกธนูเต็มตัวมันเลยนะ
เดี๋ยวเขาเอาพี่นัดไปก็ได้
เออ
ไปวางลง
เออเอาวางไว้พี่เอาฟ้องไปก็ได้แล้วดีก็ไปลองยิงดูยิงลงมายิงลงมาดู
เออ
ยิงลากลงมาเรื่อยๆนะ
อืมยิงลักพอยิงแล้วกลับหลังหันวิ่งลงมาข้างล่างเลยอ่ะ เกือบเกือบถึงปลายทางมันจะหลุด แล้วกลับไปยิงใหม่ ทีละนัดแบบนั้นอะลองเรื่อยๆธนูมีกี่ดอกก็ลองดูว่า20กว่าดอกจะตายไหม เมื่อกี้พี่ยิงได้ประมาณ3ดอกมั้ง นี่หน่วยพยาบาลของกูมีประโยชน์ก็ตอนนี้นี่แหละ นี่ครับหน่วยพยาบาลฟองซี่
อืมเรืออยู่ที่นอนอยู่ไหนก่อน
<chuckles>
<laughs>
สบายแล้วกูที่นอนอยู่ไหน
ที่นอนก็อยู่ข้างหน้า
<chuckles>
อ๋อถ้ามันจะตก อุ๊ยไม่โดน
ได้ไหม
เดี๋ยวกำลัง ไปกู้ลูกธนู ไปปักไหนวะเนี่ย
เอ๊ะถูกทางปะวะ
ทางนี้ฟ้อง ทางขวาฟ้องมันจะวิ่งซิกแซก
อย่าลงไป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 
อ๋อพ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 อเออมันกลับไปแล้วเอามันมานี่มันกลับเว้ย
ใช่ใช่ใช่
เรายิงพร้อมกันเรายิงพร้อมกันเรายิงพร้อมกันจะได้ทีสองดอก
ลูกธนูไปไหนวะเนี่ย ไอพี่อย่าเพิ่งใกล้ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยมาถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมาถอยมาถอยมาอีก
มาเอายัง เอายัง หนึ่งเออเชื่อพี่เชื่อพี่เหอะมาเอายังหนึ่ง
อ่ะ หนึ่ง สอง
สอง ไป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 ฟ้องจะมายืนดูอะไรหรอไป
<laughs> มายืนตรงเนี้ย ชิบหายดิ
อืม เออ
มันต้องหล่นเออมันต้องหล่นลงมาข้างล่างมันจะหลุด
ตอนผมยืนอ่ะเอ้ยตอนผมเล่นอ่ะมันไม่หล่นนะ
เออ มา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 ทำไม ดีไปก่อนนะเดี๋ยวยิงพร้อมกัน
อ่ะหนึ่งสองยิง
อุ้ยมึงจะฝากกูมาทีนึงอีกไอเวน
<laughs>
เหลือ9 ดอก แต่เต็มตัวมันเลยนะลูกธนูอ่ะถ้ากูได้นี่คือแบบ
อืม
รวยอ่ะ <laughs> รวยลูกอ่ะ
นี่ไงนี่คือนี่ไงอีกดอกหนึ่งเนี่ย
นะ มา เอานะหนึ่งสองยิง
เอายัง
เธอถอยลงมาอีก ถอยเร็ว
กูไม่มองมึงแล้วกูไม่มองมึงแล้ว
ไปอยู่
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันวิ่งกลับไปแล้ว
<chuckles> โดดแบบไม่มองอะไรเลย
เขายืนรออยู่ตรงนี้แล้วกัน
เออ
<chuckles> อยากตื่นเต้นเหรอฟ้อง
เขาไม่ขึ้นไปแล้ว
ฟ้องอยากตื่นเต้นเหรอ
นะหนึ่งสองยิง
ทำไมไม่เอาตัวเนี้ย <chuckles> มันมาแล้ว
มันกลับไปแล้ว
ใช้วิธีนายพรานเว้ย
หนึ่งสองยิง
<chuckles>
อุ้ยมันเร็วด้วยมันยิงแล้วมันมาเร็วมาก โดน
ความจริงไงให้พี่ยิงแล้วดีรอยิงตรงนั้นก็ได้นะ
เดี๋ยว
เออ ไม่เรายิงตรงเนินตรงนู้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ยทีหนึ่งก่อนปาก
อุ้ย อุ้ยได้หลายดอกเลยพี่
ฟ้องฟ้องฟ้อง ฟ้องถอดชุดเกราะให้พี่หน่อยดิ
จ๋า <laughs>
ลูกธนูเหลือ2 ดอกเลยนะครับเฮ้ยเราเข้าไปเก็บ
มาดิพี่มาดิพี่
เดี๋ยวนะผมจะลองเสี่ยง
ไหนอะโยนมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อโอเคนี่คืออุ้ย
ตายไปละ
ตายเหรอ
ฟ้องลงฟ้องฟ้องลงฟ้องลงมาฟ้องฟ้องลงมา
ลอง อุตส่าห์ยืนเก็บได้ตั้งนานมันไม่ไอ้นี่สงสัยดึงแล้วมันเจ็บ
เอาเกาะมาดิเอาเกาะมา
โอเค
<laughs> มาชุบด้วย
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ดึงแล้วมันเจ็บมั้ง
เดี๋ยวพี่ไปเองฟ้องฟ้องเดี๋ยวพี่ไปเองฟ้องพี่ไปฟ้องอยู่ตรงนี้ฟ้องรอรับช่วงต่อ
มันหันมาตบเลย ดึงได้ประมาณ 4-5 ดอก
คิดว่าหมีมันไอ้นี่หรือไง
ก็นึกว่ามันจะไม่สนใจอะ
<chuckles>
แล้วมัน
เอามาเดี๋ยวฟ้องเอาลงไปเอง
ฟ้องเอาไป
จะตายเมื่อไหร่วะพี่
เดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวไปชุบกันมาเดี๋ยวพี่ใช้วิธีนี้แหละ
<laughs>
<laughs> ทำลูกธนูเพิ่มอ่ะ
เออทำลูกธนูเพิ่มไป
เปลืองเหล็กกี่หมาย
โอ้ย มันต้องใช้ยาวิ่งว่ะ
ไม่ต้องไม่
อืม
ยิงไกลๆอ่ะพี่ยิงให้มันแบบย้อยๆไปอ่ะอย่างที่ผมเล่นอ่ะ รอดนะ มันจะวิ่งมาสุดหินตรงที่เรายืนอ่ะ อุ้ย ทำลูกธนูเพิ่มอีกสักหน่อย
ลูกธนูเหรอเดี๋ยวช่วยค้าใช้ตัวไหนอะ
ได้แล้วได้แล้ว วันนี้แหละไอหมีมันต้องตาย
ได้ทีละสองดอก ได้ทีละสองดอกไหม
<chuckles>
ไม่แต่ตอนที่พี่ลากมาใช่ป่ะแล้วผมดักยิงอ่ะได้3นะ ผมยิงได้ 3 ดอก
เออมันต้องใช้วิธีนั้นแหละ โอเค
เดี๋ยวมาเร็ว
วิธี
แล้วมันจะตายไหมอ่ะคิดว่า
เชี่ย มันเคยตายเพื่อนพี่เคยฆ่าตาย มั้ง
มังด้วย วิมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่โดนหนึ่งนัด
รอตรงนี้แหละไม่ต้องไป
ไม่ไปอยู่แล้วพี่เลือดไม่เต็ม
ไม่พี่นันไปถึงเขา
อ๋อเหรอ โดน โดน
เว้ยลงมาข้างล่างด้วย
เอ้ยเอานึกว่าตายไอ้เวร
โอ้โห คุณพระ
เฮ้ย ติดบั๊กแล้ว เออ เต็มตัวมาเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงปกติมันต้องหยุดไม่ใช่เหรอวะ
มันไม่หยุดไงพี่
ทำไมมันลง
ไป ไปลอง ถ้าใส่เกราะแล้วโดนแรงขึ้นปะ
แล้วก็ตาย สองทีโดนสองที
ได้เบาลง
เออโดนทีหนึ่งครึ่งหลอดถ้าเลือดเต็มอ่ะ
อืม อุ้ย
ทำไมมันลงมาเรื่อยๆเลยวะพี่
ไม่รู้ดิ หรือมันลื่นเปล่า
มันเรียนรู้ปะเนี่ย
เออ มันอาจจะลื่นลงหล่นลงมาก็ได้ แบบว่าลูกดอก
มึงตายไหมกูอยากจะรู้ว่ามึงตายเอาตายเว้ยตายแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
ไม่
ไหนไหนขอดูศพขอดูศพ
ตายแล้วเว้ย
เอ้ย ในที่ โอ้โห แล้วดูลูกดอกรวยอ่ะ ช่วยเก็บ โอ้โห อุ้ย ได้อย่างเยอะ
โอ้ยเนื้อห้าหนัง
แต่ลูกดอกอ่ะ <laughs> 30
ขอโยนขอคืนด้วยครับขอคืนด้วย
เอาไป
อ้าวพอก็เก็บด้วยเหรอ
<laughs>
อ่ะ
ไป เดี๋ยวแบ่งจะเก็บไว้
สบายแล้ว
ธนูจากเต็มหลอดเหลือสีส้มอ่ะ
เออ
1 ใน 4อ่ะความทนทานอ่ะ
นี่แหละวิธีการล่าหมีอย่างนายพราน หน่วยพยาบาลของเรา
สังเวยชีวิตไป ต้องมีตัวละครลับมาช่วย แต่ทีนี้ไงใต้เรือเก็บไหม
ไป ต้องเก็บแล้วไหมพี่ แต่เหล็กพวกนี้มัน
ในกล่องนี้มีอะไรปะ ในกล่องนี้มีอะไรไหม
เป็นแค่ฉากเฉยๆนี่หว่า
ในตู้นี้ไม่มีอะไร
ไอ้หลามอยู่นู้นเลย
ไปไม่มีอะไรก็ไป
ไป ก่อนนี้ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
ต้องลงใต้น้ำ
ไม่มีอะไรนะเธอคิดว่า
ต้องลงใต้น้ำไหมอะ ข้างล่างมีพวกแบบสครับไหม